ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับผมไปช่องพ่อบ้าน Station นะครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นการ service รถสวัสดิการพนักงานนะฮะซึ่งเป็นรถที่เราใช้ในออฟฟิศนะครับในการไปกินข้าวเที่ยงนะของน้องๆนะครับรวมไปถึงการไปส่งของใกล้ๆนะฮะหรือว่าจะไปร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอยนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ารถทีมงานของช่องพ่อบ้านเนี่ยนะรถสวัสดิการที่เราให้น้องๆใช้กันเนี่ยเราใช้น้ำมันเครื่องแบบไหนกันครับขออนุญาตอีกครั้งนะครับคันนี้เป็นรถสวัสดิการ สำหรับน้องๆที่ออฟฟิศเอาไปกินข้าวนะฮะกินข้าวเที่ยงบ้างหรือว่าไปซื้อของใกล้ๆนะฮะถึงจะไม่ใช้งานหนักนะครับแต่คุณก็ต้องดูแลรักษารถกันบ้างนะฮะ
Okay.
น้ำมันเครื่องนะครับถ้าวิ่งน้อยๆนะฮะเราเคยแจ้งกันแล้วนะครับก็ประมาณหกเดือนก็ได้นะครับถ้าวิ่งกันไม่เยอะนะฮะก็เปลี่ยนสักครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือสภาพเดิมนะขี่กันอย่างเดียวนะฮะสำหรับเด็กๆในออฟฟิศนะครับน้ำมันเครื่องที่เราเลือกใช้นะครับสำหรับรถสวัสดิการพนักงานนะฮะเป็น Liqui Moly Formula นะครับเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับผมความจุก็ ศูนย์จุดแปด เราสามารถที่จะเททั้งขวดได้เลยนะครับและ Liqui Moly นะครับน้ำมันเยอรมันที่เปิดมาเจอน้ำมันเลยนะเผื่อบางคนยังไม่ทราบนะฮะถ้าคุณซื้อไปคุณเปิดมาคุณจะเจอน้ำมันเลยไม่เจอฟอยล์นะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับน้ำมันเครื่อง
Okay.
Formula นะครับสีเหลืองทองอ่อนๆแบบนี้นะฮะ ให้ดูอีกครั้งนะครับว่าคันนี้เป็นเวฟปลาวาฬนะอายุอานามการใช้งานก็ถึงขั้น overhaul มาแล้วหลายรอบเลยนะตอนนี้ก็เพิ่งจะทำเครื่องกันมาตีปอกเปลี่ยนลูกกันใหม่นะฮะ แต่ไม่ได้แต่งซิ่งอะไรเน้นใช้งานทนๆกันไป น้ำมันเครื่องก็เบอร์นี้เพียงพอนะครับแล้วก็ ปิดฝา ช่องเติมน้ำมันเครื่องกันไปย้ำอีกครั้งนะครับรถจักรยานยนต์นะฮะก็มัน service มันบ้างอ่ะดูแลรักษามันหน่อยนะฮะจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับอย่างคันนี้ก็อยู่คู่บุญบริษัทมานานพอสมควรนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการให้ดูนะฮะว่ารถที่เราใช้งานกันในออฟฟิศเนี่ยเรา service และเราเลือกใช้น้ำมันเครื่องแบบไหนนะฮะคุณไม่จำเป็นจะต้องใช้ Liqui Moly แบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าราคามันก็สูงนี่เข้าใจได้นะฮะเพียงแต่ว่าอยากให้บำรุงรักษาหรือว่าใส่ใจเครื่องยนต์กันนิดนึงนะฮะรถบางคันนะฮะใช้งานน้อยอย่างที่เราใช้ให้ดูนะฮะของตัวเวฟเนี่ยใช้งานน้อยเพราะวิ่งไม่ไกลมากนะฮะถึงอายุนะฮะประมาณหกเดือนคุณก็ถ่ายน้ำมันเครื่องสักทีหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่ารถที่วิ่งเยอะๆนะฮะวิ่งใช้งานหนักๆก็ลองดู
Okay.
performance น้ำมันเครื่องเริ่ม drop ลงหรือยังนะฮะไม่ต้องลากถึง limit ของเขาก็ได้นะครับเพราะว่าก็จะมีเศษโลหะหนักเศษตะกอนต่างๆหมุนวนอยู่ในเครื่องนะฮะก็สร้างความเสียหายได้เหมือนกันนะครับโอเคครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในเทปหน้าจะมีอะไรให้เราชมกันอีกนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ